สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนอีกแล้วนะฮะเราก็มีอ่าวันนี้ไม่มีเมนูอะไรนะฮะวันนี้ มากินเอบิวแบบอย่างเดียวนะฮะ อ่า เริ่มสุกแล้วนะทุกคนเอบิวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มจะเริ่ม กินไม่ทันละนะ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยนะฮะ เจ้าของสวนยังไม่ได้กินเลยนะผมกินไปหลายรอบแล้วนะครับผมสำหรับเอบิวนะฮะ <laughs> อ่ะ อ่าก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับผมไปเราไปดูเอบิวเราก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้มีสองสองพันนะครับอยู่นี่นะฮะอันนี้เป็นพันอะไรไม่รู้เขาเรียกพันอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกลูกใหญ่นะฮะ อันนี้จะเป็นที่คนเขานิยมสั่งไปกินกันนะครับลูกใหญ่ ส่วนผมว่าไอ้ลูกเล็กเนี่ยอร่อยกว่านะครับผมเพราะหอมกว่าหวานกว่านะลูกเล็กนะครับผมแต่เนื้อมันน้อยกว่าลูกใหญ่เนาะ นี่ฮะ ลูกเล็ก เหมือนผมถ่ายลง ไม่เคยถ่ายลงหรือเปล่าลูกเล็กยังไม่เคยนะครับผมที่ถ่ายในสวนก็เฉพาะลูกใหญ่เนาะ อันนี้เอาลูกเล็กมาด้วยลูกเล็กสุกแล้วนะครับผมไป เราไปชิมลูกเล็กกันก่อนวันนี้ผมแช่เย็นมาแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะ ความอร่อยมันอยู่ที่แช่ตู้เย็นนะฮะ นี่ ครับ นี่ มีเม็ดเดียวแบบนี้ นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นใสๆแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมฮะ อ่าเนื้อเหมือนวุ้นนะฮะ อ่าถ่ายให้ดูหลายรอบแล้ว <laughs> อ่านี่ เดี๋ยวพาลูกใหญ่ให้ดูลูกหนึ่งเลยนี่เอาลูกนี้แล้วกัน ใหญ่สุด อ่า โอ้ลูกนี้แบบ สุกแบบฉ่ำมากดูทุกคน เนื้อเป็นวุ้นสวยๆเลย นี่อ่ะ ขยับก่อนจะได้เห็นกันนะฮะ นี่ ถึงเวลาชิม ขอชิมลูกเล็กก่อนละกันนะครับ โว้ นี่ฮะ อืม อืม หอมกว่าจริงๆด้วยทุกคน หอมกว่า อันนี้นะฮะ อืม เก็บเม็ดไว้นะเพาะต่อนะฮะ <laughs> อืม เย็นฉ่ำ หวานชื่นใจเหลือเกิน นี่ฮะ อืม อืม นี่ลูกใหญ่งอมๆแบบนี้ หวานแบบ ชื่นใจมากทุกคน อือหือ เสียดายกินตอนฝนตกเนาะกินตอนแดดเปรี้ยงๆน่าจะแบบ เข้ากว่านี้ อืม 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 เหมาะกินตอนอากาศร้อนๆจริงนะฮะ อืม อืม อีกสักลูกอีกสักลูก อืม โอ้ ลูกนี้สวยจัด ดูฮะ อ่า สวยไหมกล้องโฟกัสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โชว์ไว้ก่อน <laughs> เอาเม็ดเข้าก่อนนะฮะ นี่แบบแค่แบบทั้งลูกให้ดูเลย อืม อุ้มไม่ออก ออกเท่านี้นี่ อืม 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 ความรู้สึกเหมือนกิน อ่า วุ้นผลไม้ที่ทำเองนะทุกคน <laughs> เหมือนกินปีโป้นะฮะ <laughs> อู้ ไม่ออก นี่ กินไม่หมดคำนะฮะ อืม อืม หวาน อือหือ มันหวานแบบ มันไม่ได้หวานแบบลำไยอะทุกคน มันหวานแบบหวานแบบสับปะรดนะครับผม หวานแบบสดชื่นแบบนั้นนะฮะ อ่า แต่มันไม่เปรี้ยวนะทุกคน มันหวานอย่างเดียวนะฮะ อือฮึ อืม ค่อนข้างสวยลูกนี้ อืม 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 นะลูกนี้เป็นวุ้นแบบใสๆเลย อื้อหือ สามลูกใหญ่กับอีกหนึ่งลูกเล็กนี่ประมาณหนึ่งกิโลพอดีนะ รู้สึกจุกนะฮะ อืม ไม่ได้ให้ดูลืม <laughs> นึกว่าไม่ได้ถ่าย นึกว่านั่งกินอยู่คนเดียวนะ <laughs> ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว อืม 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 ฝนตกนั่งกินผลไม้เย็นๆนะฮะ หนาวจนขนลุกทุกคน เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมชื่นชอบกันไหมฮะสำหรับ คลิป เอบิว ของเรานะครับผมอ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ